เราได้ยินมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แต่เรายังไม่ได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าข่าวมันยังไม่ได้กรองนะฮะแต่ว่าในวงการบันเทิงเราก็พอจะได้ยินกันมาบ้างแล้วว่าพี่หนูแหม่ม
ค่ะ ค่ะ
กับน้องน้องแหม่ม
ใช
นะฮะก็คือแห่ม่มคัทลียากับแหม่มสุริภาเนี่ย
พี่แหม่มสุริวิภา
ครับ
ตอนนี้กลับมาคุยกันแล้ว นี่คือข่าวและประเด็นที่คนทั้งวงการพูดกันมากที่สุด
อืม
เมื่อวานเนี่ยนะครับเช้านี้เราขอพูดถึงข่าวหน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่มีปัญหาไม่ได้พูดคุยกันมาประมาณ
ใช่
สิบ ปีด้วยกันคุณผู้ชม
เนาะนานมากเลยอ่ะ
จำได้ไหมว่ารายการที่เราโตมาด้วยกันกับเขาสองคนนี่ก็คือสมาคมชมดาว
ครับ
ใช
สมาคมชมดาว
่
นะและและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ห่างหายรายการก็เลิกไป
ใช่แล้วฮะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ทราบกันว่าไม่ได้คุยกันอีกเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะเอาจริงๆเวลาผมเจอพี่หนูแหม่มผมก็ไม่กล้าถามเรื่องพี่แหม่ม
เออเหมือนรู้กัน
ครับ
อ่า
ไม่มีใครถาม
เวลาเจอแหม่มแคทก็ไม่กล้าถามเรื่องพี่หนูแหม่ม
อืมใช่
ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยทุกคนในวงการก็ก็จะรู้กันอยู่
ค่ะ
อ่า
ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาจะคืนดีกันเนาะเพราะว่า
เป็นคืนดีกันเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารัก
อืม
จะบอกว่าคู่นี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่าควรจะกลับมาจัดรายการด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
มาก ใช่
โอ้โห
เพราะว่าในการเป็นพิธีกรเนี่ยผมไม่เคยเจอใครที่เข้าขา
ฮะ
เข้าได้เข้าเข็มกันได้ดีเท่ากับสองคนนี้นะครับขอเล่านิดนึงเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามีแววจะกลับมาคืนดีกันแล้วมีแววนะฮะหลังจากที่พี่หนูแหม่มเข้าไปคอมเมนต์ใน
อืม น่ารักมาก
Instagram ว่าน้องเนสซี่น่ารักไหนเขาดูภาพได้หน่อยซี่ไหนอีกที
นี่ไงที่เขาบอกว่าน้องเนสซี่เป็นกาวใจ
อ่าน้องเนสซี่ก็คือลูกของ
ลูกของพี่พี่แหม่ม
แหม่มแคท
พี่แหม่มแคท
แคทใช่
นะครับ พี่หนูแหม่มก็ไป message นะฮะ
ค่ะไปคอมเมนต์ในในอินสตาแกรม
บอกว่า อ่าแล้วตามไปกด follow Instagram ของแหม่มแคทลียา
ใช่
นะฮะ follow แม้กระทั่ง Instagram ที่แฟนคลับสร้างให้น้องเนสซี่ด้วย
เออน่ารักจังเลยลูก
อืม
อ่าดูหน่อยละกัน
เอ้ย
พี่วิลลี่ด้วยนี่พี่วิลลี่
เออ
ใช่ ไปตามพี่วิลลี่ด้วย
ทีมงานเราก็ว่างๆชอบไป
ครับ
ทีมงานเราเก่งมากเรื่องแบบนี้
ชอบไปสอดส่อง Instagram ชาวบ้านนะครับ
เออ
Instagram ที่ทำขึ้นมาสำหรับเด็กๆนะฮะบ้านแม็กอินทอชก็ตามและ Instagram ของวิลลี่ด้วยครับ
ใช่ ค่ะ
นะฮะแหม่มเองแหม่มเองก็คือแหม่มแคทเนี่ย
ตามหมดเลย
ครับ
ก็ตามไปกด follow พี่หนูแหม่มแล้วเหมือนกันครับคุณผู้ชมนี่ไง
เออ
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็พี่หนูแหม่มเนี่ยเขาออกมายอมรับด้วยนะคะว่าเขา follow เขาบอกการ follow กันและกันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไร เรื่องความสัมพันธ์ขอให้เป็นเรื่องของเวลา แต่เจอกันแล้วหรือยังก็ไม่บอกไม่ขอบอก
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกไม่ยอมเขาบอกว่าเรื่อง follow เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอะไร แต่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยขอให้มันเป็นเรื่องของเวลา
อ่า อ่า
ส่วนว่าคนก็คงถามว่าเอ๊ะแล้วได้เจอกันหรือยังได้พูดคุยกันหรือยังเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ขอบอกละกัน
อ่า
คือเหมือนไม่อยากให้เป็นข่าว
อืม
อ่าจริงๆจริงๆถ้าจะวิเคราะห์แบบง่ายๆเลยเนี่ย
อืม
ครับ
ผมว่าสองคนนี้เขามองว่ามันเป็นเรื่องในอดีตเนาะ
ใช่
ไม่อยากให้คนมารื้อฟื้นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมากกว่าแต่ผมทราบดีว่าทั้งคู่เจอกันแล้ว
อืม อืม
นะครับน่าจะกินข้าวกันแล้วแล้วก็น่าจะหัวเราะเฮฮากันแล้วพูด
อ๋อ
อืม
ตรงๆระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดถึงข่าวเขาเมื่อวานนี้ทั้งคู่คงยิ้มแย้มโอ้พูดถึงพวกเราแล้ว
อืมพอดี
อ่า
คือเหมือนเวลาผ่านไปมันก็แล้วก็มีหลานมีอะไรเห็นแล้วก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เอาง่ายๆเลยคือเจอกันแล้วคบกันแล้วมีความสุขกันแล้วแล้วเราก็เดินหน้าต่อไป
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้มีโอกาสเชิญทั้ง
อยากดูด้วยนะ
พี่หนูแหม่มแล้วก็แหม่มแคท
ค่ะ
ถูกต้องครับ
เออ
นะครับพี่สาวที่เรารักทั้งสองคนมาร่วมรายการเราจริงๆไม่ต้องเป็นแค่ตื่นมาคุยหรอกนะหรือ
ฮะ
เออ
เกิดมาคุยผมว่ารายการไหนก็ได้เราอยากเจอ
อยากเห็นเอออยากดู
ครับผม
ผมขอบอกเลย ว่าผมอยากเจอถามคุณถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าคุณอยากเห็นหนูแหม่มพี่หนูแหม่มกับแหม่มแคทร่วมรายการกันอีกหรือเปล่าสี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ใช่ เก้าเก้าเจ็ด
อ่า
แล้วมันยังมีอีกประเด็นหนึ่งในเช้านี้นะ
เราอยากรู้ว่าถ้าคุณคุณเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยทะเลาะกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยทะเลาะกัน
เออ เออ
คุณจะมีวิธีการง้อเพื่อนคุณยังไง
เออ
อ่า
พิมพ์ทีนะคะเว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเราอยากอ่านวันนี้เราอยากอ่าน
แช่ไว้นะ แช่ไว้นานๆหน่อยดีกว่าขออ่านอีกรอบหนึ่งถ้า
ถ้าทะเลาะกับเพื่อนสนิท
เออ
คุณจะมีวิธีการง้อยังไง
เช่น อาจจะโทรไปขอโทษ
หรือ
อาจจะซื้อของที่เขาชอบ
อ่า
หรือ
อาจจะเอ๊ะไปมีอะไรกัน
เอ้ยเบา
ไม่
หมายถึงว่าเป็น
หน่อย
ไม่หมายถึงว่าไปไปคุยกัน
ไปคุยอะไรกัน อ่าไปคุยกันนะ
เออ
ไปคุยกัน
หรือ แบบกิฟปล่อยเลย
คือ จริงเหรอ
อ่าปล่อยเลย
เฮ้ยเพื่อนสนิทเลยนะ
เพื่อนสนิทยิ่งเพื่อนสนิทอะกิฟจะปล่อยเพราะว่าเดี๋ยววันเวลามันจะทำให้เราอะรู้สึกว่า เอ้ยเดี๋ยวโอเคโดยที่ไม่ต้องเคลียร์เพราะเวลาเคลียร์เนี่ยต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง
เออ เออ
ยังไงเดี๋ยวก็ไฟท์กันอีกอยู่ดีก็ไม่ต้องเคลียร์
เออแต่ แต่สมมติ WOODY เนี่ย WOODY จะมีเวลาประมาณสิบสองชั่วโมงคือถ้าทะเลาะกันแยกกันอยู่คนละห้องปุ๊บ
อืม
แล้วภายในสิบสองชั่วโมงต้องเคลียร์กันเลยเพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะสะสม
จริงมันจะไม่เหมือนเดิม
อืมอืม
ภายในเจ็ดวันจะไม่เหมือนเดิมและเผลอๆอาจจะไม่คุยกันอีกด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ครับผม
เออแต่กิฟไม่เป็น
นะฮะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันวิธีของคุณเป็นยังไงสี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
แต่ถ้ากิฟทะเลาะกับแจ็คเมื่อไหร่มีปัญหากับแจ็คเมื่อไหร่คือเลิกคบเลย
คือ เออ
ไม่ต้องคืนอุ้ยนี่ได้โอกาสทองเลย
เอางี้ถ้าเราทะเลาะกันกิฟก็ลาออกจากรายการไปเลย
อ้าวทำไมถึงเป็นเกาเป็นเกาอ่ะ
เออ
<laughs> ครับ
ไม่แต่ถ้าเลิกถ้าคุณเลิกคบกันก็จะเป็นอนาคตที่ดีสำหรับกิฟต์นะ
เออ
อ่าขอบคุณนะคะพี่วูด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคุณโบ๊ทยังเห็นด้วยกับผมเลย
ไม่สมมติถ้าทะเลาะกันก็ต้องคุยกัน
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กดกด
กด
โอ๊ย
กดกด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด